โปรเจกต์พันล้านเจ๊งค่ะ เมกะโปรเจกต์เขื่อนกัมพูชาสะดุด ดิ้นหายืมเงินต่างชาติพังไม่เป็นท่าทุกโครงการค่ะ กัมพูชาเตรียมเมกะโปรเจกต์ อ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนที่จะมีขนาดและความจุมากที่สุดในกัมพูชา สุดท้ายส่อเจ๊งไม่เป็นท่า โครงการเก่าก็พังระนาวค่ะ หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตกัมพูชา ได้แสดงโครงการพัฒนาเขื่อนหมายเลขสอง ที่มีความจุ แปดร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร และจะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชา ตั้งอยู่บนสเตงโบรมอยค่ะ ในเขตอำเภอพรหมกระวาน เขื่อนอ่างเก็บน้ำหมายเลขสองจะให้ผลประโยชน์ที่สำคัญหลายอย่าง ข้อที่หนึ่ง สามารถกักเก็บน้ำและพื้นที่ชลประทานได้ แปดร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร สองแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย เฮกตาร์ ซึ่งจะทำให้มีน้ำเพียงพอ ขยายขอบเขตของภาคการเกษตรทั้งฤดูแล้งและฝน สอง ค่ะ ลดน้ำท่วม การเขื่อนในจังหวัดภูมิศาสตร์ซึ่งเป็นภัยพิบัติมาตลอดค่ะ สาม หลีกเลี่ยงความเสียหายต่อระบบชลประทาน และโครงสร้างพื้นฐานที่เกิดจากน้ำท่วม สี่ ค่ะ กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีศักยภาพ ภายในปลายเดือนพฤศจิกายน โครงการเสร็จสิ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเริ่มดำเนินการในเดือนมกราคมค่ะ และกำหนดแล้วเสร็จในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเจ็ด ข่าวดังกล่าวชาวเน็ตไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นล้นหลาม อาทิโปรเจกต์ใหญ่ในเขมรเจ๊งไม่เป็นท่า สีหนุวิลสร้างยังไม่เสร็จก็กลายเป็นเมืองร้างไปแล้ว สนามบินใหม่ไม่มีเครื่องมาลง กลายเป็นที่นั่งสวดมนต์ปิกนิก กินหมูกระทะของชาวบ้านค่ะ คลองเตโชถูกเวียดนามทำแท้ง ตั้งแต่ยังไม่คลอด หรือสร้างเสร็จก็ดีเขื่อนคือพื้นฐานของการจัดการภัยน้ำและการเกษตร เอาจริงๆควรทำตั้งนานแล้วค่ะ ขณะที่ทางเพจทำไมถึงเจ๊งได้โพสต์ข้อความด้วยว่าทางกัมพูชาเตรียมเมกะโปรเจกต์ อ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนที่จะมีขนาดและความจุมากที่สุดในกัมพูชา ออกแบบและสร้างมาเพื่อป้องกันอุทกภัยและภัยพิบัติต่างๆ รวมไปถึงการควบคุมน้ำให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ โดยโครงการนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองแต่ท่ามกลางความกังวลเนื่องจากโครงการเมกะโปรเจกต์ในกัมพูชาหลายโครงการประสบปัญหาในหลายด้าน โดยเฉพาะด้านความเชื่อมั่น หลังจากของโฟนันเตโชยังไม่เป็นรูปร่าง และยังขาดเงินทุนดำเนินการในเฟสที่สอง รวมไปถึงสนามบินนานาชาติเตโช ที่จำนวนผู้ใช้บริการยังทำหัวเป้าที่คาดเป็นอย่างมากค่ะโดยงบประมาณที่จะนำมาใช้มากกว่าครึ่งต้องกู้ยืมจากต่างประเทศ ขณะที่กัมพูชากำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ในโครงการยักษ์คลองฟูนันเตโช ซึ่งเป็นการลงทุนมหาศาลกว่า หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ โดยหวังจะใช้เป็นเส้นทางโลจิสติกส์สำคัญ เพื่อลดการพึ่งพาเวียดนามและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ แต่เนื่องจากโครงการคลองนี้ถูกคาดการณ์ว่าจะส่งผลกระทบต่อเส้นทางน้ำ และอาจทำให้น้ำไหลไปท่วมหลายพื้นที่ในเวียดนาม ทำให้เวียดนามแสดงความกังวล และขอให้กัมพูชาเจรจาค่ะ แต่ดูเหมือนกัมพูชานั้นจะไม่สนใจ เวียดนามจึงเดินหน้าโครงการสุดอลังการด้วยการสร้างถนนเชื่อมเกาะเตียนไห่ เกาะขนาดเล็กบริเวณลูกศรสีแดงในภาพ โดยพาดถนนไปยังเกาะฟูกวก ที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านนอกทำหน้าที่เสมือนปราการเหล็กค่ะ ปิดปากอ่าวทางออกของคลองฟูนันเตโช กับแผ่นดินใหญ่ของเวียดนามด้วยระยะทาง สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร โดยเป็นการถมทะเลเพื่อสร้างถนน ไม่ใช่การสร้างสะพาน การสร้างถนนนี้ส่งผลให้อ่าวที่จะใช้เป็นทางเข้าทางออกหลักของคลองฟูนันเตโชถูกปิดตายทันทีค่ะ ช่องทางเดินเรือที่เหลือจะอยู่กลายเป็นมุมเล็กๆค่ะ ที่ต้องอ้อมไปทางฝั่งประเทศไทยแทน แม้คลองฟูนันเตโชจะสร้างเสร็จ เรือขนส่งสินค้าจะต้องวนอ้อมไปใช้ช่องทางแคบๆที่เหลือ ซึ่งนอกจากจะเสียเวลาและค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้ว เรือขนาดใหญ่อาจไม่สามารถผ่านได้ ซึ่งหมายความว่าเมกะโปรเจกต์มูลค่ามหาศาล และความหวังสูงสุดของรัฐบาลกัมพูชาอาจพังทลายลงในทันทีค่ะ